สวัสดีครับ นี่คือ Insight News Podcast เสรีรับสวแบ่งก๊ก ตู่-ป้อม แต่โหวตจริงเสียงไม่แตก ชี้เก่งดีอย่างไร ถ้าไม่มีหัวคะแนนไม่สร้างความดียากจะได้เป็นนายก เมื่อเวลา 12:15 น.วันที่ 16 มกราคมที่รัฐสภา นายเสรีสุวรรณภานนท์ สมาชิกวุฒิสภา สว ให้สัมภาษณ์ถึงกระแสข่าวที่มีการแบ่งฝั่งของสว เลือกหนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐว่า ยอมรับว่าสวมีการแบ่งเป็นสองฝั่งจริงและยอมรับตามสภาพว่าสวชุดนี้ มาจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติคสช.ซึ่งในคสช.มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนฉะนั้นการเสนอชื่อในการเลือกนายกไม่ได้มาจากคนคนเดียวขณะนี้อาจมีแนวทางความเห็นหลายกลุ่มหลายพวกแต่เชื่อว่าในท้ายที่สุดจะมีเสียงแตกออกไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้น โดยรวมส่วนใหญ่วุฒิสภาจะต้องเอาประเทศเอาประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง การที่จะเลือกใครเป็นนายกเป็นหน้าที่สำคัญของสวซึ่งมีวาระ5ปีจึงมีความจำเป็นที่จะต้องมาทำหน้าที่นี้ นายเสรีกล่าวว่าดังนั้นต้องมีสำนึกรับผิดชอบในหน้าที่หากเสนอคนดีเข้ามาก็ต้องสนับสนุนแต่หากดูแล้วมีปัญหาสร้างความแตกแยกอยู่ในกลุ่มทุจริตคอร์รัปชันเล่นการเมืองไม่ได้เห็นผลประโยชน์ของบ้านเมืองสิ่งเหล่านี้เป็นเหตุผลในการตัดสินใจ ย้ำว่าส่วนใหญ่สวจะเป็นไปในทิศทางเดียวกัน เมื่อถามว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าจะมีการแข่งขันระหว่างพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรหรือไม่ นายเสรีกล่าวว่าเมื่อเป็นพรรคแยกกันแล้วอย่างไรก็แข่งกันทำงานทั้งนั้นแต่เวลาแข่งกันแล้วขึ้นอยู่กับว่าสามารถที่จะเอาฝ่ายการเมืองของแต่ละพื้นที่มาอยู่ที่พรรคตนเองได้มากน้อยแค่ไหน คนเก่งอย่างไรคนดีอย่างไรถ้าไม่มีหัวคะแนนไม่มีพรรคไม่มีพวกไม่เคยสร้างคุณงามความดีมาก่อนก็ไม่ได้เป็นกันง่ายๆดังนั้น เมื่อแยกกันเดินแล้วแต่ละคนก็ต้องหาคนที่มีคะแนนเสียงมาอยู่กับพรรคของตนเอง ซึ่งอยู่กับว่ามากน้อยแค่ไหนและวิธีไหน และนั่นคือคำตอบว่าพรรคไหนได้คะแนนมากแค่ไหนนายเสรีกล่าว นายเสรีกล่าวต่อว่าบางพรรคการเมืองมีนโยบายดีประชาชนสนใจก็จะได้คะแนนแต่หากเสนอประเด็นเอาแต่สร้างความแตกแยกปฏิรูปสถาบันโดยไม่ได้ดูว่าวัฒนธรรมไทยเป็นอย่างไรตนคิดว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้คะแนนเสียงจากประชาชน ดังนั้นแต่ละพรรคการเมืองก็ต้องมีกลยุทธ์และทิศทางของตนเองเพื่อซื้อใจซื้อเสียงของประชาชนด้วยผลงานและนโยบายของตนเอง จากการที่สวลงไปสังเกตการการเลือกตั้งซ่อมแต่ละครั้ง มีการใช้เงินจำนวนมาก แต่คณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.ก็ยังทำอะไรไม่ได้ เนื่องจากไม่มีหลักฐาน ประชาชนก็ไม่กล้าไปเป็นพยาน มองว่ามีโอกาสสูงที่จะใช้เงินในการเลือกตั้งครั้งหน้า ทั้งนี้ต้องย้อนกลับไปดูว่ากฎหมายจะทำอย่างไร ไปไปมามาคนที่กล้าซื้อเสียงกล้าทำผิดกฎหมาย สุดท้ายชนะทุกที ต้องกลับมาดูกฎหมาย เพราะกฎหมายผิดทั้งคนให้และคนรับ จึงไม่มีใครกล้าแสดงตัวออกมาเป็นพยาน นายเสรีกล่าวว่า จึงเสนอว่าผู้ที่ซื้อเสียงถือว่าผิดกฎหมาย แต่ผู้ที่รับเงินถือว่าไม่ผิดกฎหมาย ดังนั้นจึงจะทำให้มีหลักฐานเอาผิดคนที่ซื้อเสียงได้ แต่ยังไม่มีใครกล้าทำ เพราะมองว่าเมืองไทยเก่งที่สร้างกลไกในการเอาคนผิดมาลงโทษไม่ได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ